แม้ก่อนหน้านี้จะเคยมีข่าวระหว่างพิม pimmada และแฟนหนุ่มเชฟฟาง ณัฐพงษ์ เริ่มห่างๆกันไปแล้วหลังฝ่ายหญิงลบภาพคู่ออกเกลี้ยง แต่สาวพิมก็ได้ออกมาชี้แจงว่าแค่เพราะอยากจัดระเบียบอินสตาแกรมเฉยๆ และความรักก็ยังหวานดีเหมือนเดิม ล่าสุดสาวพิมก็เพิ่งตอกย้ำความหวานอีกระลอก หลังควงแขนเชฟฟางไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลเกาะสมุย ซึ่งงานนี้ก็ไม่ได้ไปกันแค่สองคนแบบหวานแหวว เพราะทั้งคู่ยังพาน้องพริม ลูกสาวสุดที่รักของเชฟฟางไปร่วมทริปสุขสันต์นี้ด้วย ทำเอาแฟนๆ ได้เห็นโมเมนต์ภาพความอบอุ่นแบบครอบครัวกันของทั้งสามคนแบบจุใจ ซึ่งดูจากคลิปและภาพสวยๆที่สาวพิมได้ลงไว้ ก็บอกได้ชัดเลยว่าเจ้าตัวและน้องพิมนั้นเข้าขากันดีมากๆ วิ่งเล่นด้วยกันตลอด เป็นภาพความน่ารักที่ทำเอาหลายคนยิ้มตามเลย